ช่วงโควิดหายนะคะ และเจอกันที่นี่แม่ฮ่องสอนค่ะ ลงเดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนลงไปดูสะพานไม้ไผ่ของเรานะคะ ที่เราเรียกว่าซูตองเป้หรือว่าสะพานอธิษฐานนะคะ เป็นภาษาไทยใหญ่นะ คือสะพานตรงนี้ ฝนตกฝนตกฝนตกแล้วเดี๋ยวไม่สบาย ก็ออกมาสักหกโมงนี่ตรงนี้ก็ฝนตก ดูทางนู้นฟ้ายังใสมากหนูว่าต้องเป็นในเมืองแน่ๆเลยดูพี่ๆเห็นไหมคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างที่นี่ ซูตองเป้นะคะ หรือว่าวัดภูสมะนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งเลิกงานค่ะ วันนี้พาพี่ๆทุกคนมาที่สะพานซูตองเป้นะคะ คือวันนี้ฝนไม่ตกค่ะทุกคนค่ะคือแต่ว่าก็ยังมีฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าได้โอกาสค่ะ ก็คือมาพี่ๆพาพี่ๆทุกคนมาที่ซูตองเป้ ก็คือที่นี่ก็จะเป็นของปีนี้นะ สองห้าหกสี่นี้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแพนเค้กมากๆค่ะ ที่ถือกล้องให้พี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตรงนี้เลย ก็คือตรงนี้จะเป็นตรงอันนี้จะเป็นบนข้างบนวัดนะคะ มันก็คือซูตองเป้เนี่ยสามารถเข้าได้สองทางนะคะ ทางแรกก็คือเข้าไปทางภูโคลนนะคะ แล้วก็เข้าไปทางหมู่บ้านเลย แล้วก็ อ่าพี่ๆก็จะเดินมา จากในหมู่บ้านนะคะ เดินมาขึ้นมาที่บนวัดนะคะ หรือทางที่สองพี่ๆสามารถขับรถผ่านอะไรนะ คือมันจะมีทางเข้าไปเหมือนภูโคลนใช่ไหมคะ อันเนี้ยพี่ๆก็ตรงมาเลย แล้วก็มันจะมีทางเข้ามีป้ายไว้ค่ะว่าซูตองเป้แล้วก็คุณคุณลุงค่ะ แล้วก็ขับรถผ่านนี้เลย นี่ค่ะเราจะขึ้นมาฝั่งฝั่งนี้เลยนะคะ นี่ แล้วอันเนี้ยจะเป็นบนวัดนะคะ ที่เราสามารถมาจอดรถได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่แต่ก่อนแพททำงานอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ แพทก็ชอบมาไหว้ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้คือฤดูฝนนะก็ผ่านมาได้ เดี๋ยวแพทขอกราบไปกราบพระก่อนนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ อีกองค์หนึ่งนะคะ ที่แพทอะชอบมาไหว้เหมือนกัน แต่วันนี้ขอกราบตรงใกล้ๆนี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีหลังคาอะไรให้เลย อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน อันเนี้ยตรงเนี้ยพี่ๆสามารถคือถ้าเป็นช่วงถ้าถ้าเป็นช่วงแบบฤดูกาลอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลอะพี่ๆสามารถคือมาขอแบบคือเรามาอธิษฐานนะคะ สามารถมาอธิษฐานแล้วก็เดินรอบๆ แล้วก็เขาจะมีผ้าให้ค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็เราก็เขียนชื่อ ลงไปแล้วก็เราก็มัด เขียนอะไรก็ได้แล้วแต่ตามที่เราอธิษฐานค่ะ สามารถเดินไปรอบๆตรงนี้นะพี่นะ พาชมไปเดี๋ยวพาพี่ๆชมนะคะ นี่ตรงนี้เลย แต่ตรงนี้อันนี้คือเดี๋ยวเขาก็คงจะมาแบบทำความสะอาดใหม่ ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลนะเขาก็คงจะทำดีๆอะค่ะ แล้วก็ให้พี่ๆได้มาเที่ยวอีก ต้องรอโควิดหายก่อนนะช่วงนี้ โควิดยังมีค่ะ ไปไหนไม่ได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นซุ้ม ซุ้มไม้ไผ่นะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มไม้ไผ่นะ แล้วก็ทาด้วยสีนะ ดู โอ้โห นี่ พี่ๆเคยกินกันไหมคะ เห็นอะไรกินหมด เคยกินไหมอะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ คือ ตอนที่หนูอยู่ศึกษาสงเคราะห์อะตอนที่หนูอยู่โรงเรียนนานาชาติอะหนูก็ชอบไปเก็บมากิน เพราะเราอยู่ตรงนั้นน่ะ เราไม่ค่อยมีอะไรกินหรอก อยู่เราอยู่ในป่าใช่ไหมคะ เราก็ไปชอบเอาพวกนี้มากิน อันนี้มันยังไม่สุกนะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเรียกชื่อไม่ถูกนะ ก็ชอบเอามาเล่นแล้วก็เอามากิน ถ้าสุกนะกินได้ กินเม็ดข้างในมันนะ ดูนี่มันยังอ่อนอยู่ นี่ เนี่ย ตอนอยู่ตอนนั้นอะคือมีอะไรก็กินหมด กินได้หมดอะค่ะ เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายมาก จะบอกว่า นี่เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วพาพี่ๆไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ไปไปละไปละหญ้ารกมาก นี่นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีอีกที่นะคะนี่ อันนี้เราก็สามารถมากราบพระตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ของแพทย์ที่ไม่ค่อยได้มา แล้วไม่พอตอนนั้นนี่เขาให้เดินด้วยนะที่รัก แต่ว่าคือตอนนี้หนูไม่กล้าเดินเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มาสร้างใหม่นะคะ เนี่ย เราสามารถเดินไปตรงเนี้ยเป็นซุ้มค่ะ เป็นซุ้ม เดินลงไปข้างล่างนู่นนะคะ ซูตองเป้ นี่ซูตองเป้นะคะ แห่งศรัทธาค่ะดู เนี่ยค่ะ มันจะมีซุ้มลงไปข้างล่างด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้คือพื้นอะน่ากลัวมาก กลัวแบบถ้าเราเดินไปปุ๊บ เราจะตกลงไปข้างล่างเราไม่ไปนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ซูตองเป้นะคะ สะพานแห่งศรัทธา ซูตองเป้ก็คือเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ แปลว่าอธิษฐานสำเร็จนะคะ นี่เป็นภาษาไทยใหญ่นะ ซูตองเป้ หลายคนพี่ๆ หลายคนเคยมากันแล้วใช่ไหมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้แพทอยากพาพี่ๆทุกคนเที่ยวค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไหมคะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะ ไปเลย นี่นะคะ ถ้าเราเดินเข้ามาตรงนู้น เห็นไหมคะ เห็นทางเข้าไหมที่เมื่อกี้มาจากข้างบนนะคะ นี่ทางทางเข้าก็จะเขียนว่าสุตองเป้นะคะ ฟูสมะอันเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นศาลาใหม่ค่ะ ดูศาลาใหญ่มาก ศาลาใหม่นะคะ ตรงนี้ตั้งยังไม่เสร็จค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันข้างล่าง อีกหน่อยถ้าถึงช่วงฤดูกาลนะคะ เขาก็จะปรับปรุงตรงนี้ใหม่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เริ่มสวยละ ตอนนี้เริ่มสวย ตอนนี้คือเขายังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ เพราะช่วงนี้ยังไม่ใช่แบบโควิดก็มาเนาะ โควิดก็มาแล้วก็เป็นช่วงฤดูมาแล้วฤดูฝนมาแล้วอีกหน่อยถ้าเป็นแบบฤดูหนาวเนี่ย ปรับปรุงสวยมาก ดูข้างใน ขออนุญาต ดู นี่เห็นไหมคะดู คือเราสามารถเดินอ้อมได้นะทุกคนอ้อมไปตรงนู้นได้เลยนะแล้วก็แบบถ่ายรูปได้สวยมากอันนี้ก็คืออันนี้คือชาวบ้านก็ทำค่ะเนี่ย ชาวบ้านทำกันเองแล้วก็เอามาห้อยตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนนะคะไปดูไปดูอะไรนะ ไอสะพานข้างล่างเนาะเนี่ยฝนใกล้จะตกแล้วนะคะอันนี้ก็แบบทำให้ทุกคนได้มานะว่าคือบนโลกนี้มันมีหลากหลายคนเหมือนเราใช่ไหมคะมีหลายอารมณ์เลยเขาก็ให้มาเห็นว่านี่คือหน้าบึ้ง แบบนี้เลยเวลาเรากดเราก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหมคะนี่มีให้คือมีให้เราดูทุกๆอย่างค่ะทุกอารมณ์อันนี้คือหัวเราะเห็นไหมคะถ้าเราหัวเราะปุ๊บเนี่ยให้ความสุขความสุขก็จะมาหาเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้โกรธอย่าได้ทุกข์เหมือนอันแรกเลยนะคะมันไม่ค่อยดีนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดา เป็นคนธรรมดาที่แบบ สงบมากชิลๆชีวิตยังไงก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าคำว่าชีวิตยังไงก็ได้คำนี้อย่าไปใช้บ่อยนะหนูขอบอกเลยคำว่ายังไงก็ได้คือมันเป็นอะไรที่แบบเราเราเราพอเราพูดไปแล้วอ่ะมันจะมันจะตกที่เราเฮ้ยเมื่อกี้เราพูดคำว่ายังไงก็ได้เอาไปเอามาเฮ้ย คือมันมีความคิดว่ามันไม่ได้นะอย่างเงี้ยดูอารมณ์อันนี้ก็จะเป็นแบบ หน้าแบบหน้าบึ้งเหมือนกันมีแบบคือถ่ายรูปได้นะทุกคนนี่บนโลกนี้ อารมณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นอย่าได้เอาความทุกข์ใส่ตัวนะคะต้องยิ้มอารมณ์ดีไว้ค่ะแต่ก็ไม่ต้องยิ้มบ่อยเหมือนแพทก็ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้าทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็ กึ่งๆแล้วค่ะ บางคนก็บอกว่ากรุณาไปหา ไปหาหมอได้แล้วนะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะเขาบอกว่าหัวเราะเยอะเกินไปนี่อีกหน่อยก็จะเป็นมีร้านกาแฟมีชมวิวให้ด้วยนะคะด้านนี้เห็นไหมคะ ข้างล่างตรงนี้ แล้วไม่พอฝั่งนู้นมีศาลาให้เราไปกราบด้วยนะคะคือแพทมาก็จะมากราบแถวๆนี้เหมือนกันนี่มีข้างในเฮ้ยพี่ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะตอนเนี้ยนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นกราบขอพรนะคะข้างในเนี่ยค่ะไปดูกันข้างใน อืมศาลาสวยนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยค่ะเราเข้ามาถึงในโบสถ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้ในโบสถ์สวยมากเลยนะคะเนี่ยเราสามารถ มาคนไหนที่เข้ามาสามารถมาขอพรกราบพระกันได้นะคะพี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะสามารถมาขอพรกันได้นะและไม่พอที่เนี่ยเห็นไหมคะตรงนี้ นี่ อันนี้คือคือแบบที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาสามารถเขียนข้อความได้นะคะนี่ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายให้แพทชอบสีแพทชอบสีเขียวอ่ะขอเป็นเชือกสีเขียวนะคะตรงนี้เราก็สามารถบริจาคได้ตามจิตศรัทธานะคะนี่แล้วก็เขียน เขามีปากกาให้นะคะ ปากกานี่ออกหรือเปล่า แพทขอเขียนนะเพราะว่าเราไม่ได้มาแล้วมาเราไม่ได้มานานมากนะคะ อะไรนะ นี่ นี่เราเขียนเรียบร้อยนี่ค่ะอันนี้เป็นที่แบบเราจะขอมัดไว้ตรงนี้นะคะพี่ๆคนไหนอยากมาเที่ยวนะอย่าลืมมาเขียนแล้วก็เขียนพรไว้นะคะ อยากให้พี่ๆทุกคนมีความสุขค่ะดูค่ะโอ้สวยมากเลยนะสวยมากจริงๆเราจะเก็บไว้ไหนดีนะเราชอบ เราชอบเก็บตรงนี้เลย ดูก่อนที่เต็มมากดูเต็มมากเต็มมากเต็มจริงๆนี่นี่นี่ โอ้ยสามารถเดิน ยาวสูงไปไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เรามัดตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เราขออธิษฐานไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนนะประสบความสำเร็จทุกๆคนมีความสุขค่ะขอให้ไม่มีความทุกข์ก็พอนะคะแค่นั้นเองชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะแค่นั้นนะ เข้าวัดบ่อยๆมีความสุขฟังธรรมะบ่อยๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะชีวิตเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันค่ะว่ามีอะไรแล้วพาไปดูสะพานไม้ไผ่เพราะช่วงเนี้ยเขาเขาเริ่มอันนั้นกันละเขาเริ่มปลูกข้าวกันแล้วค่ะสวยมากเดี๋ยวไปดู ลงเดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนลงไปดูสะพานไม้ไผ่ของเรานะคะที่เราเรียกว่าซูตองเป้หรือว่าสะพานอธิษฐานนะคะเป็นภาษาไทยใหญ่นะคือสะพานตรงนี้เห็นไหมคะเดี๋ยวลงไปข้างล่างเลย นี่อันนี้คือถ้าพี่ๆทุกคนมาจากหมู่บ้านนู้นใช่ไหมคะมาจากหมู่บ้านนู้นนะพี่ๆสามารถเดินขึ้นมากราบพระที่นี่ได้แต่อันนี้หนูอ่ะอยู่จากบนวัดลงไปข้างล่าง เพื่อที่สุดท้ายเราก็ต้องขึ้นดอยอยู่ดีเพราะ เรากะว่าจะไม่ขึ้นดอยแล้ว อันนี้นะคะตอนเย็นอ่ะเขาจะจุดเทียนไว้ตรงนี้ด้วยนะ คือแสงไฟก็จะแบบสวยมาก นี่เรามาถึงสะพานคือสะพานตรงนี้ก็จะเป็นจิตศรัทธานะคะของชาวบ้านแล้วก็ พระอาจารย์หรือว่าสามเณรที่อยู่ตรงนี้ค่ะช่วยกันทำนะคะเนี่ย ทั้งหมดเลยนะสะพานตั้งแต่ตรงเนี้ยสะพานซูตองเป้ตรงนี้นะพี่ก็คือความยาวมันจะอยู่ที่หกร้อยเมตรนะความกว้างอยู่ที่แบบสองเมตรแค่นั้นเองแล้วก็สะพานไม้เนี่ยเป็นจิตศรัทธาของชาวบ้านแล้วก็ที่ ของพระอาจารย์หรือว่าลูกวัดที่อยู่ซูตองเป้นะคะช่วยกันทำ ไปข้างล่างเลยนะ แล้วก็เราก็ อันนี้มีร้านกาแฟด้วยนะคะอีกหน่อยนะอีกหน่อยเขาก็คงจะเปิดแหละตอนนี้หนูคิดว่าปิดนะเพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยตอนนี้ นี่กาแฟซูตองเป้ นี่มีที่แบบให้ถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ดู ดูดูยักษ์สองตนค่ะดู รุ่นใหม่คือต้องมีโทรศัพท์นั่งนั่งจิ้มโทรศัพท์นะดูสุดยอดนี่นะคะ เมื่อกี้เราเดินลงมาจากข้างบนนู่นพี่ๆเห็นไหมคะจากข้างบนนู่นเลยค่ะนะตอนนี้หนูมาถึงที่สะพานสะพานไม้ไผ่ที่เราเรียกว่าซูตองเป้ก็คือสะพานอธิษฐานนะคะอธิษฐานความสำเร็จอะไรประมาณนี้ป้ายนี่เห็นไหมคะไม้ค่ะทำมาจากไม้ไผ่สวยมากลวดลายดูดูไม่ใช่แบบธรรมดาด้วยนะพี่มีแบบมีลวดลายด้วยนะตรงนี้นะคะก็เป็นสถานที่ที่เขาสร้างใหม่นะคะเป็นรอยประทีปบุผาบูเออบูชานะคะอุปอะไรอะ พระอุปคุแปดองค์ ครับอันถูกไหมนี่ก็จะเป็นตรงนี้นะคะอันนี้เขาสร้างใหม่นะแพทเพิ่งมาเห็นนะคะตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเข้าตรงนี้เขาสร้างใหม่นะหนูเพิ่งมาเห็นวันนี้เองเพราะว่าหนูไม่ได้มานานละหนูก็เลยเพิ่งมาวันนี้ดูอันนี้เขาสร้างใหม่นะคะ แปดองค์เดี๋ยวเราเดินไปกันเรื่อยๆค่ะตรงทุ่งนาตรงนู้นค่ะจะสวยสะพานขึ้นนิดนึงเนินขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็มีแม่น้ำแม่สงาค่ะตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่สงานี้นะคะที่เราอะผ่านแล้วเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านกับ วัดซูตองเป้นะคะเพื่อให้เพื่อให้สามเณรแล้วก็ เอ่อเพื่อให้สามเณรนะคะได้ออกบิณฑบาตไปหมู่บ้านนะคะตอนเช้า สวยมากเลยนะพี่อันนี้ช่วงฤดูกาลเขาเริ่มปลูกข้าวกันแล้วค่ะเนี่ย ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลที่เขาปลูกข้าวแบบโหสวยมากค่ะหนูจะบอกว่า ตอนนี้เขาเริ่มปลูกข้าวกันแล้วค่ะ นะตอนเย็นวันนี้พามาอันนี้ปีสองห้าหกสี่นะคะปัจจุบันนะคะตอนนี้ปัจจุบันคือตอนนี้ดูข้างบน ข้างบนเขาก็เริ่มสร้างใหม่แล้วก็เริ่มพัฒนาเพราะว่า อีกหน่อยก็จะอีกหน่อยก็จะเริ่มเข้าแบบสู่โควิดหายไงเราก็คิดว่าโควิดจะหายแหละพี่เนาะโควิดหายพี่ๆก็อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะคะ นี่นี่ก็จะเริ่มเข้าสู่หมู่บ้านแล้วค่ะแพทจะไปที่ทางหมู่บ้านนะคะก่อนทางเข้าเขาก็ขายของนะเป็นสินค้าโอท็อปของ คือของชาวบ้านนี่แหละค่ะ นี่มีป้ายเป็นเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะเนี่ย ซูตองเป้นะคะ สะพานอธิษฐานค่ะแห่งความสำเร็จนะคะความยาวของสะพานเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกร้อยเมตรนะดูยาวมากแล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่เขาปลูกข้าวเยอะๆแต่ตอนเนี้ยเขายังไม่ค่อยปลูกข้าวเขาเริ่มปลูกข้าวตรงนั้นเอง เห็นไหมคะ โอ้ยตอนเย็นมาบรรยากาศดีนะเนี่ยฝั่งนู้นฝนตกแล้วอ่ะดูดิฝนตกแล้วอ่ะทางนู้นอ่ะ แต่ฝั่งนี้ฝนยังไม่ตกนี่นะคะเสาบ้านของชาวบ้านนะคะชาวบ้านเก่านะคะดูโอ้ยฝนเริ่มมาแล้วว่ะ ฝนตกแล้วนะทุกคนตอนนี้ฝนตกละดูเขาเริ่มปลูกข้าวนิดนึงละ ก็ยังเป็นก็ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะดูแล้วถ้าเรามองไปฝั่งนู้นอาจจะเห็นธรรมชาติ ฝั่งนู้นเลยค่ะ ธรรมชาติก็สวยอยู่นะคะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว โอ๊ย ฝนตกฝนตกฝนตกแล้วเดี๋ยวไม่สบาย ฝนตกค่ะฝนตก
ความจริงเวลาประมาณหกโมงมันกำลังดีช่วงเนี้ย
นี่ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ออกมาสักหกโมง นี่ตรงนี้ก็ฝนตก ดูทางนู้นฟ้ายังใสมากหนูว่าต้องเป็นในเมืองแน่ๆเลยดู ฟ้ายังใสมากอ่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกค่ะ ต้องมาหลบฝนก่อนนะคะ ที่กระท่อมของชาวบ้านค่ะเนี่ยหลบฝนไปก่อนนะ เพราะว่าหนาวเปียกหมดเลยเนี่ยวิ่งมายิ่งกว่านางเอกอยู่โหหนูหนูก็คิดว่าหนูกำลังแบบถ่ายซีรีส์นึกว่ากำลังแบบโหหลบฝนอะไรแบบนั้นนะดู อันนี้คือ พี่เขาก็ตั้งใจว่าจะมาฝึกเล่นค่ะ จะมาฝึกเล่นกับแพทนะคะ แล้วก็เอาแพทอะเป็นแบบที่ไหนได้คะพี่เขาก็นัดแบบตรงเวลามากฝนตกพอดีจ่าที่รักไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือฝนตก ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ ว่าฝนจะหยุดไหมดูค่ะ โหฟ้าสวยเลยอ่ะเสียดายมาก ฝนตกค่ะ อันนี้นะคะก็ก็จะเป็นปี สองห้าหกสี่นะล่าสุดนะคะ แพทพามาล่าสุดเลยนะคะ เป็นสะพานซูตองเป้ค่ะ เป็นสะพานแห่งอธิษฐานนะคะ เพื่อความสำเร็จและวันนี้เป็นภาษาไทยใหญ่นะ เดี๋ยวหลบฝนแป๊บหนึ่งนะคะ หนาวอยู่ เสื้อเปียก ตอนนี้นะคะ ฝนหยุดแล้วคือดีมากค่ะ บรรยากาศดูค่ะ ฝนหยุดค่ะเหมือนนางสาวไทยไหมคะ เดินค่ะเลยเลย <laughs> ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอแบบเออจะบินโดรนแล้วก็ให้เราเป็นแบบให้เราก็ทำค่ะ เขาบอกให้เรานั่งเราก็นั่งค่ะ ดูสิคะ เปียกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถึงเราก็จะเปียก บรรยากาศดีไหมคะ สวยไหมอ่ะ พี่พี่เห็นไหมคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างที่นี่ ซูตองเป้นะคะ หรือว่าวัดภูสมะนะคะ ที่ใครๆก็อยากมาเที่ยวกันใช่ไหมล่ะ รอให้โควิดหายก่อนนะ รอให้โควิดหายรับรองพี่ๆได้มาเที่ยวกันแน่นอน สะพานสวยมาก ดูท้องฟ้าสิสวยมากเลยนะ ตอนนี้คือฝนหยุดแล้ว อ่ะตรงนี้ตรงนี้เขาบอกให้เรานั่งตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งตรงนี้ นั่งแบบไหนดีคะ เอาสวยๆหรือว่านอนดี ก็มีก่อนเรียบายบาย ก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ได้ดูรอบๆนะคะซูตองเป้นะคะ มีธรรมชาติแล้วก็มีวัดนะคะ ให้อยากให้พี่ๆทุกคนได้ดูธรรมชาติค่ะ รอบๆที่แพทพามานะคะ นี่ดูกันเลยค่ะ ฟ้าสวยไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยดูดูกันได้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวเที่ยวอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ช่วงโควิดหายนะคะ และเจอกันที่นี่แม่ฮ่องสอนค่ะ ตรงสะพานนี้นะคะ ถ้ามีถ้ามีวันสำคัญนะคะ เราก็จะมา เราก็จะมาทำบุญกันที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยมาก แล้วก็ถ้าเป็นวันสำคัญเนี่ยค่ะ ก็เราก็จะมาทำบุญกันที่นี่ คือประชาชนก็จะเต็มเนี่ยค่ะ คนที่มีจิตศรัทธาที่แบบอยากมาทำบุญที่เนี่ยค่ะ เยอะมาก คือหลาย ๆ ปี คือทุกปีค่ะ วันสำคัญที่ไหนเราก็จะเจอผู้คนที่นี่มากมายนะคะ พี่ๆคนไหนที่แบบอยากมาเที่ยวในช่วงฤดูไหนก็มาเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าต้องรอให้โควิดหายเนาะ ช่วงนี้โควิดไม่หายก็อยู่บ้านกันไปก่อน อย่าลืมดูสาวดอยกันทุกๆคนนะคะ อยู่บ้านนะ เดี๋ยวแพทพาชมธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เข้าป่าก็ดูธรรมชาติไปก่อนนะคะ นี่สวยมากธรรมชาติรอบๆเป็นยังไงบ้างคะ สวยใช่ไหมตรงนี้ฟ้าสวยมาก ดูดิฟ้าสวยมาก ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวแพทก็จะกลับบ้านแล้ว พอยัง แล้วตรงนี้นะคะเป็นข้าว อันนี้ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวนะเมื่อกี้เราคุยกับลุงแล้วลุงบอกว่าตรงเนี้ยเป็นข้าวเหนียว ด้านนี้นะคะ ก็เป็นข้าวเจ้านะคะ ตรงนี้นี่ แล้วก็อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็จะเกี่ยวไปหมดแล้วนะ ก็คือจะไม่แบบคือจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบสวยๆแบบนี้อีกแล้วนะ เพราะลุงเขาบอกว่าพรุ่งนี้มะรืนก็จะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มเกี่ยวกันแล้วค่ะตอนเนี้ย คือตรงเนี้ยเมื่อกี้หนูก็ถามลุงเขาว่า อันนี้ปลูกขายหรือว่าแบบกินเองเขาบอกว่าปลูกขายนะคะ ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพของอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่นะคะ บ้านกุงไม้สักนะคะ ถ้าพี่ๆมาเที่ยวกันก็อย่าลืมมาอุดหนุนของแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ของดีแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่นี่แม่ฮ่องสอนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเมื่อกี้พี่ให้หนูให้พี่เขาฝึกโดรนด้วยนะคะ ก็แล้วก็เป็นแบบให้เขาพูดท่าสวยๆกลิ้งกลิ้งกลิ้งเขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำค่ะ <laughs> นี่พี่เข้ามาฝึกแต่เราก็ได้ เราก็ได้ภาพสวยๆให้พี่ๆได้ดูใช่ไหมคะเขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำค่ะนั่งที่เปียกๆเราก็ต้องทำเพราะว่าเราอยากได้บรรยากาศที่สวยๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสพาพี่ๆไปเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่นะคะ อันนี้แพทขอ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ